คืนนี้จะไม่นอนครับผม ถ้างานไม่เสร็จครับ จุฬาเหิรฟ้าโคราช ทีมงานเหิรฟ้าครับผม ใจเย็นๆนะครับ ทุกท่าน ที่โอนจองเข้ามาแล้ว ได้เล่นทุกคนครับ ได้แน่นอนครับผม ช้าแต่ชัวร์ช้าแต่ คุณภาพครับ เร่งเต็มที่ครับ รอหน่อยนะจ๊ะ ได้แน่นอนครับผม